Triumph เปิดตัวรถแนวใหม่ หวังสู้บิ๊กไบค์ค่ายญี่ปุ่น เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยว เล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเวลนะฮะ อดีตวิศวกรเคยทำงานญี่ปุ่นและทำเกี่ยวกับรถยนต์มาก่อนนะ ก่อนจะไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยี และรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน เมื่อพูดถึงมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะฮะ ทุกคนก็จะมองว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มันมีขนาดใหญ่กว่ามอเตอร์ไซค์ปกติที่ใช้งานกับชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในบ้านเราเนี่ยเพิ่งจะมาบูมจริงๆเนี่ยช่วงประมาณ แปด ปีที่แล้วนี่เองนะฮะ ถ้าใครเคยรู้ประวัติผมมาก่อนนะ คือที่บ้านผมเคยทำร้านมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คือทำเป็นพวกขายพวกมอเตอร์ไซค์ที่เป็นขนาดเล็กขนาดกลางนะ พวก Honda Tena นะครับ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Kawasaki จี ที โอ นะ ประมาณนี้นะ แต่ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วนะครับ ต้องบอกว่ายุคนั้นน่ะบิ๊กไบค์ที่เป็นเกินประมาณสัก สี่ร้อย ซีซีเนี่ย ตอนนั้นแพงมากต้องนำเข้าจดประกอบ อินวอย เนาะ แต่ปัจจุบันเนี่ยพวกบิ๊กไบค์เนี่ยเขามาประกอบในเมืองไทยแล้ว ก็ทำให้ต้นทุนมีราคาถูกลงนะฮะ เราก็สามารถเข้าไปซื้อเข้าไปครอบครองกันได้มากขึ้น คนก็เลยรู้สึกว่าเออว่าวันนี้มีตัวเลือกเข้ามามากขึ้นเนาะ อยากจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่นะ โดยเฉพาะผู้ชายนะ เบื่อมอเตอร์ไซค์แบบเดิมๆ อยากหามอเตอร์ไซค์เท่ๆนะ เอาไว้คู่กายเอาไว้เป็นรางวัลชีวิตนะ ฉะนั้นเขาก็เลยคิดนะครับ แล้วก็ไปซื้อ ซึ่งตอนนั้นหลายค่ายเนี่ยเขาก็ทำมอเตอร์ไซค์ออกมาหลากหลายแนวมากนะครับ อย่างแนวแรกเนี่ยก็จะเป็นแนวสปอร์ต full fairing เนาะ ก็คือจะเป็นแนวแบบมอเตอร์ไซค์สปอร์ตจ๋าเหมือนเอาไว้ขี่พวกบนในสนามแข่งนะครับ มี fairing ดูทรงลู่ลม เวลาขี่ต้องก้มนะฮะ เจียวติดถังหลังติดนมนะครับ เวลาขี่มันยืดไม่ได้ มันยืดสุดได้แค่นี้เพราะมันติดถังนะ ก็ให้ความรู้สึกว่าเวลาขี่ต้องเร็ว ต้องก้มตัวจะได้ไม่ต้านลมจะได้ความเร็วแรงขึ้น กลุ่มที่สองนะครับก็คือจะเป็นแนว Naked นะครับ Naked เนี่ยก็จะเป็นลูกผสมนะ เหมือนขี่แนว cruiser เนี่ยผสมกับสปอร์ต ก็คือได้ความแรงเครื่องยนต์เหมือนตัวสปอร์ตนะครับ แต่ขี่สบายกว่าไม่ต้องก้มตลอดนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าแนวเนี้ยก็ให้ความนิยมในบ้านเราเหมือนกันนะครับ พวกกลุ่มวัยรุ่นคนวัยทำงานก็ขี่ง่ายนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สามนะฮะก็คือจะเป็นแนว Adventure Touring นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะเน้นขี่ทางไกลแบบช่วงล่างนิ่มๆนะ มอเตอร์ไซค์มันจะยกสูงหน่อย ขี่ลุยก็ได้ ขี่ทางเรียบก็ดีนะครับซึ่งพวกนี้ก็จะแบบถ้าเราเห็นก็จะมีแบบมีปิ๊บๆเนาะ ก็เริ่มได้รับความนิยมมาเหมือนกัน แล้วกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มพวกแนว Retro Classic นะครับ ก็คือเน้นแบบเท่ๆ เก่าๆ ดูคลาสสิก ดูแบบเป็น art art หน่อยนะครับ ไม่เน้นความแรง แต่เน้นความสวยงามนะครับบิ๊กไบค์ที่ถ้าเข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะ นอกจากค่ายญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็ยังมีค่ายสัญชาติอังกฤษนะฮะ อย่าง Triumph นี่เองนะฮะ มีคนงงบอกว่า เฮ้ย พี่เวล อันนั้นมันทำชุดว่ายน้ำหรือเปล่า บอกไม่ใช่นะ คนละอันกัน อันนี้คือ Triumph Motorcycle นะ ซึ่งอยากบอกว่า Triumph เองเนี่ยก่อตั้งมาอย่างยาวนาน หนึ่ง ร้อยสิบแปด ปีแล้วนะครับ อันนี้คือมอเตอร์ไซค์ที่อยู่คู่ประจำประเทศอังกฤษเลยทีเดียว แล้วก็มีเอกลักษณ์ดีไซน์สไตล์ผู้ดีอังกฤษนะดูเรียบหรูแต่ทรงพลังนะครับ แล้วก็มาทำตลาดในบ้านเรานะฮะตั้งแต่ประมาณปี สองห้าห้าแปด ก็ประมาณ ห้า ปีแล้วนะฮะ ทั่วโลกนะฮะมีโรงงานอยู่ สอง ที่ที่ผลิตเต็มรูปแบบ ที่แรกก็คือบริษัทแม่นะฮะเมืองฮิงลีประเทศอังกฤษ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะก็คืออยู่ที่อมตะนครจังหวัดชลบุรีบ้านเรานี่เองนะฮะ อันนี้ฟังแล้วโอ้โหดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนว่าบ้านเราเป็นฐานการผลิตที่กระจายไปทั่วโลกพอๆกับบริษัทแม่ประเทศอังกฤษเนาะล่าสุดนะฮะ Triumph ได้เปิดตัว Trident หกหกศูนย์ นะ มอเตอร์ไซค์ สาม สูบขนาด หกร้อยหกสิบ ซีซี นี่เองนะครับ ซึ่ง Trident เนี่ยหมายถึง ตรีศูนย์นะฮะ นึกถึงอาวุธของ Aquaman นะ ดูแล้วทรงพลังจริงๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ฉีกภาพแนวใหม่ของ Triumph ของเดิมออกไปเลยนะฮะดูแล้วมันเป็นลูกผสม Modern Classic Bonneville นะครับ แล้วก็ Naked Roadster อย่างพวก Street Triple นะครับ เอามาผสมกันอย่างละขึ้นนะ ซึ่งเปิดตัวที่ประเทศอังกฤษเรียบร้อยแล้ว ถือว่าสร้างเสียงฮือฮาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ จะบอกว่าจริงๆเนี่ย Triumph เนี่ยทำตลาดมอเตอร์ไซค์อยู่ สาม แนวทั้งนั้นนะครับ ที่เราเห็นในบ้านเราเนาะ ก็จะมีแนว Modern Classic นะครับ พวกตระกูล Bonneville อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะ ก็จะมี ที ร้อย ที หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า ตัว Bobber Scrambler นะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นไฟกลมนะ ดูคลาสสิกนะ แล้วก็มีเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลนี้นะฮะ ก็คือเป็น สอง สูบเรียงนะครับ มีขนาด เก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ให้เลือกกัน แล้วก็แนวที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นแนว Adventure Touring นี่เองนะครับ ซึ่งอันนี้นะเขาก็เพิ่งเปิดตัวเจ้าตัว Tiger เก้าร้อย เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมานี่เองครับ ก็จะเป็นแนวแบบยกสูงหน่อย ลุยๆหน่อย ขี่ลุยหน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้ให้ความรู้สึกคนที่ชอบแนว Adventure นะฮะ ใส่ปี๊บด้านข้างก็ดูเท่นะ แต่สำหรับผมผมขาไม่ถึงนะ ขี่แล้วไม่มั่นใจก็เลยไม่ชอบแนวนี้นะครับ แล้วก็แนวที่สามนะก็คือเป็นแนวที่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของทาง Triumph อีกเช่นกัน ก็คือ Naked Roadster นี่เองนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเจ้าตัว Street Triple อาร์ เอส นี่เองนะ จะเป็นไฟคู่นะฮะ แล้วก็ไม่มี fairing เนาะ เหมือนจะมีแบบเหมือนเหมือนประกอบไม่เสร็จอะมีแค่ไฟแล้วก็ไม่มี fairing นะครับ แต่นั้นเป็นแนวของเขานะ เป็นเอกลักษณ์นะ เป็นแนวที่เราเคยเห็นในหนังใน Mission Impossible ภาค สอง นะครับ ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยเขาก็เลยเอามาผสมเกิดเป็นเจ้าตัว Trident ออกมา มาดูสเปคของเจ้าตัว Trident หกหกศูนย์ นะฮะ ด้วยเครื่องยนต์ขนาด หกร้อยหกสิบ ซีซี นะ สูบหนึ่งก็จะมา สองร้อยยี่สิบ ซีซี นะ หาร สาม กันตรงๆนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Trident นะฮะ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เพราะ Triumph ไม่เคยทำเครื่องยนต์ที่เล็กขนาดนี้มาก่อนนะครับ จุดเด่นของเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือมีน้ำหนักที่เบานะ ก็ทำให้รถเนี่ยมีน้ำหนักเบาขึ้นขี่ง่ายขึ้น แล้วก็ความสนุกของเครื่องยนต์ สาม สูบเนี่ยมันให้เสียงค่อนข้างเพราะนะฮะ แล้วก็มีข้อดีของตัวเครื่องยนต์ สอง สูบที่ให้แรงต้นออกตัวค่อนข้างดีนะฮะ คือถ้า ซีซี เท่ากันเนี่ยสูบยิ่งน้อยอ่ะแรงออกตัวได้ดีนะ เพราะลูกสูบมันจะใหญ่นะครับ มันจะทำให้รถเนี่ยผลักลูกสูบออกไปแล้วแรงพุ่งมันจะออกตัวได้เยอะ แล้วก็ได้ข้อดีอันนึงที่เหมือนสี่สูบก็คือเวลาความเร็วปลายเนี่ยขี่ไปรอบจัดๆเนี่ยยิ่งลูกสูบเยอะนะมันก็จะยิ่งช่วยให้ความเร็วปลายมันพุ่งทะยานได้มากขึ้นฉะนั้นไอ้สามสูบเนี่ยมันก็อยู่ตรงกลางนะเอาข้อดีของทั้งสองสูบและสี่สูบน่ะเข้ามาหากันนะครับก็กลายเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Triumph หรือตัว Trident หกสิบ นี่เองทีนี้มาดูรูปแบบการดีไซน์นะครับก็ถือว่าเป็นการดีไซน์สไตล์โมเดิร์นคลาสสิกบวกกับความสปอร์ตได้อย่างลงตัวมากๆจุดเด่นของ Triumph เนี่ยก็คือตัว Naked Roadster นะฮะที่เป็นไฟคู่หน้าและไม่มี Full Fairing เนาะก็พวกตระกูล Street Triple ตระกูล Rocket สาม อาร์ ที่เพิ่งเปิดตัวไปช่วงกลางปีนะครับก็ให้ความรู้สึกแบบเนี่ยแหละถึงจะเป็น Triumph นะครับอ่ะทีนี้มาดูฟังก์ชันกันนะผมชอบฟังก์ชันหนึ่งที่แบบโดดเด่นมากๆนะก็คือฟังก์ชันที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับซึ่งมันจะมีหน้าปัดนะสามารถเชื่อมต่อโทรเข้าเชื่อมต่อบลูทูธกับหมวกกันน็อกเชื่อมต่อกับ GoPro ได้นะฮะโดยการติดตั้งอุปกรณ์เสริมเข้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับผมมองว่าถ้าด้วยดีไซน์นะครับแล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาแถมด้วยแบรนด์อังกฤษเนี่ยสามารถชนกับค่ายญี่ปุ่นได้นะฮะอย่างราคาที่เปิดตัวมาล่าสุดเนี่ยก็คืออยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับก็คิดว่าน่าจะสู้ค่ายญี่ปุ่นได้อย่างสบายๆเลยทีเดียว คู่แข่งที่ทางเจ้าตัว Triumph Trident ต้องออกมาชนแน่นอนนะก็มีรถค่ายญี่ปุ่นที่รอมาทั้งสี่สีทั้งหลายนะครับทั้ง Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะที่เป็นสี่สูบเรียงนะครับราคาที่เปิดตัวมาก็อยู่ที่ สามแสนเก้าพันหกสิบ บาทยังมีเจ้าตัว Kawasaki แซด หกร้อยห้าสิบ เอ บี เอส หกร้อยหกสิบห้า ซี ซี นะครับเจ้าตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา สามแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะฮะ Suzuki เอส วี หกร้อยห้าสิบ ที่เป็นสูบ V สองสูบ เก้าสิบ องศาเนี่ยก็ราคาขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็สุดท้ายนะ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับที่เป็นแนว Naked เหมือนกันเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ต้องมาดูว่าจุดเด่นของทาง Triumph รูปแบบดีไซน์ถ้าทำราคาไม่ได้หนีค่ายญี่ปุ่นได้ถ้าอยู่ประมาณ สามแสน เนี่ยผมว่าสู้ได้แน่นอนนะครับด้วยฟังก์ชันออปชันแล้วก็แบรนด์อังกฤษอะความรู้สึกคือรถยุโรปกับรถญี่ปุ่นอะเรารู้สึกว่าเออถ้าวันนี้รถยุโรปแม่งราคาพอๆกับรถญี่ปุ่นเราก็รู้สึกอยากได้รถยุโรปอะเนาะฉะนั้นวันนี้ผมว่า Triumph อะเขาคิดถูกแล้วครับที่ทำราคามาแข่งได้นะ ผมเชื่อว่าสำหรับคอบิ๊กไบค์หลายๆคนนะฮะก็อดใจที่อยากจะชมตัวจริงเร็วๆไม่ได้นะครับต้องบอกว่าเขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเสียดายพอดีผมไม่ว่างนะไม่งั้นก็คงไปเจอตัวจริงนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับในงาน Motor Expo ที่จะถึงนี้นะครับเขาจะเอาไปออกบูธด้วยนะผมกะว่าจะไปดูตอนนั้นแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไปนะก็ไปเจอผมที่งาน Motor Expo ก็ทักทายกันได้นะครับใครคิดเห็นว่าไงสำหรับเจ้าตัว Triumph Trident หกหกศูนย์ ตัวใหม่นะครับก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครนะที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสับกระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้มีอัปเดตอะไรผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ